อื
สองโลครึ่งกว่าเออย้อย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 
โอ้โห
ย้อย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 
สนุกไหมป๋า
หนุก
นะ
สามตัวดิ
เออ
โอ้ยตายตาย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากสามตัวเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ปลาเก๋า
อะไรเนี่ย โอ้ยตายตายตาย
ยังยังจะรีบตายไปไหนแล้วยังได้กันนะ กินเงียบข้างหลังกินเงียบ โอ้ยอุ้ยอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ผมลองนะ
นี่ของผมใหญ่กว่า
ให้เขาลอง
ผมก็ไม่ยอม
นี่ผมยังสุดท้ายยังใหญ่กว่าอีก
โอ้ยป๋าป๋าป๋า ยังไม่ได้เหยื่อเลยอ่ะ
หูเหรอ
อุ้ยป๋าขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
ป๋าขึ้นอุ้ยป๋ายก ยกเอ้ยปลาเก๋า ว้าว สวยงามครับ ป๋าเราไม่มีเหยื่อป๋า ไม่เป็นไรเนาะได้เมื่อไหร่ค่อยปล่อยเมื่อนั้นนะ อืมเอาเก๋าก่อน ลูกเหยื่อ ไม่งั้นได้ลุ้นนะเนี่ยน้องเอ็มเอ้ย ก็เหมือนวันนั้นเนี่ยได้เหยื่อตัวเดียวปล่อยไปเพี้ยเลย ได้ได้ตอนไหนเราเราค่อยเอา มัน ครับ
วันนั้นได้กระทงอีกตัวเหรอ
อยู่ไงนั่นที่ส่ง ครับใหญ่เหมือนกัน สี่สิบสี่สิบป่าตัวนั้นลอง ครับตัวนั้นลองมา นะครับ
เก๋า
เก๋าไม่เก๋า
เก๋า เก๋า
ไม่ดิ้นอ่ะไม่ดิ้นอ่ะ
เก๋า
ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ดิ้นเก๋า
มาแล้ว ไอ้เหลือง
เหลืองเหรอ
เออไอ้เหลือง
เหลือง
ปอดทะลักเลยอ่ะมันน้ำมันลึก
ปลาเค็ม
อืม อะไรตัวไหนขาดเราก็ปล่อยตามสเต็ป มาแล้วเป็นแถว เอ้ยนี่มาแล้วนี่
โอ้ยเก๋าเว้ย
เออปลาเก๋าปลาเก๋า เออ มานี่มานี่มานี่หันมาทางนี้ นี่โอ้ปลาเก๋าโอเคครับโอ้โห ผมรอแต่เปลี่ยนเบ็ดอยู่ ต้องโยกเออโยกเด้งครับโยกเด้งเออช่วยลอกมันหน่อย เก๋าปะ
ไม่รู้อ่ะ
ป่าต้องโยกโยกครับมันจะได้ช่วยผ่อนแรงหน่อย อืม
โหหลุดว่ะ
ดูป่าแล้วครับ
เฮ้ยไม่หลุด
เก๋าไหม
ไม่หลุด
ปลาเก๋าปะ
ไม่รู้อ่ะ
เด้งเด้งเด้ง
มันดิ้น
อืม น้ำลึก
โอ้
น้ำสามสิบสาม สามสิบสี่ นี่แหละมันดี <laughs> น้ำลึกเอาให้แขนล้าวเลยปลาเก๋าป่ะ
น่าจะใช่นะ
เก๋า
สู้มันสู้อ่ะ
ไปนู่นแล้วนั่นน่ะ
นู่นน่ะมันสู้
ปลาปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยปลาทูปลาทูปลาทู
โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายด้วยเอา เฮ้ย บอกมันสู้มันสู้
โอ้พลังใหญ่ตายแล้วครับ
ถ่ายยังถ่ายยัง โอ้โหมันสู้มันสู้
อืมอืม บอกถ่ายรูปไปดูหน่อย
ถ่ายดูหน่อยมันสู้ขนาดนี้
อื
นี่ผมได้นะ
ม
ผมเองผมเองผมเอง
นี่เก๋าแน่นอนนี่น้องเอ็มโดนแน่นี่
ทำไมเบาจัง
อุ้ยมันลอยมันลอย หนักที่แรกน่ะปลาเก๋า เอาแล้วครับ มาแล้วครับทีมงานป่าลุงน้องเอ็มมาอีกแล้วนะครับ อาซาวันนี้เราคงไม่กิ้งกันนะ อ่าไม่กิ้งหรอกแค่นี้แหละ วันนี้ไงปลาเก๋า อือหือโอ้ย ยกยกยก นี่ อือหือปลดเลยไหมอาซอปลดนะอ่าซอเป็น <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ข้างหลังมีแต่ตัวแค่นี้
ข้างหลังเป็น
เออป๋าบอกอยากได้ตัวใหญ่แต่ได้ตัวแค่นี้สองนิ้ว
ตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนรอบมาไม่ดีเลย
ไม่ดีละป๋า
ไม่มันไม่ปลาดุ
สองนิ้ว
อ๋อ มันไม่ดูดเลยนะ มันไม่สูดเลยอ่ะ
เออมันไม่ดิ้นเนี่ยปลาเก๋าน้ำลึกอ่ะ
ต้องบึ๊บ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 
นี่ของน้องเอ็มนี่น่ะตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้
เก๋าไหม
เก๋าอ่ะ
เก๋าไหม
เก๋าหรือขาว อ้าวรู้แล้วเว้ยรู้แล้ว
เก๋าเก๋าเก๋า
เก๋าเก๋าเก๋าจริงเลยใช้ได้เว้ยกันไหนใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้
สองเก๋าสองเก๋า
ใช้ได้กันไหนก็ได้ อย่างนี้ใช้ได้นะอย่างนี้พอถ่ายทำได้ถ่ายไหม
โอ้ เฮ้ยพ่วงพ่วงเด็กมาอีก
ผมถือ ไหน
เออไม่ของใครของมันห้ามยืม
เออ ไม่ยืมด้วย
ไม่ยืมไม่ยืม
เฮ้ย
ของของของใครของมัน
เฮ้
เออ
ย เอาเด็กมาด้วยตัว เด็กก็ปล่อยไปไม่ได้ด้วย
โอ้ยมันตายอ่ะมัน
เออ
น้ำมันลึก
น้ำมันลึก
เออ เขาคงจะเข้าใจละปล่อยไปมันก็ตายอ่ะ นี่โดนนี่
โดนอย่างเงี้ยโดน
โดนป่ะ
อย่างเงี้ยโดนเนี่ย
ฮะ
อย่างเงี้ยโดน
ผมใหญ่กว่า ผมใหญ่กว่าป๋า
โดนอย่างเงี้ยโดน เดี๋ยวโอ้ยใหญ่มากัน
เฮ้ยผมใหญ่กว่า
ใหญ่มากัน
เดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดูใหญ่กว่า
ใหญ่มากัน ใหญ่มากัน
ผมใหญ่กว่า น้ำสามสิบสามเมตรดูดิ ปลาอะไร
อะไร ปลาอะไร
อืมผมใหญ่กว่าปลาเก๋าด้วย
โอ้ ยเอาได้พวกอีก
ไม่ให้ยืมนะของใครของมันนะ
ยืมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ปลาใครปลามัน
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เออถ่ายปลาใครปลามันไม่ให้ยืม
ไม่ยอมไม่ยืมด้วยโอ้ตายแล้วโหดร้ายมากจริงๆ โอ้โห ตัวนี้จับใจเลยโอ้ย
ไม่ไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมด้วยอืมเจ้าครับ
โอ้
เจ๋วเจ๋ว
นี่ทำไมมาพ่วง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 ขอเราบ้างเว้ยเขาไม่ให้เรายืมนะ ไม่ยืมไม่ยืมผมไม่ยืมครับผมไม่ยืม
เออ เออปลาเก๋าปลาเก๋า
ผมไม่ยืม
คิดว่านะ
อืม
เออสาย
อย่างน้อยก็สามโลอ่ะ
อุ้ยอ่ะ น้อยไป
น้อยไปนะ อือ
นี่
อือ
ปลาเกครับ
อื ม รอบนี้อืม
เก๋าเก๋าเก๋า เบาเบาเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวลอกหลุดอีก
ไม่รู้ไม่รู้
หลุด <laughs> ลอกไม่ดีอ่ะขาลอกมีพังแหละแต่ ป๋าไม่ไม่โยกเลยอ่ะเอาให้ตายโอ้ยกี่ตัวน่ะโอ้
นะ โอ้โห รอบนี้
โอ้
รอบนี้จัดหนักรอบนี้จัดหนัก
ย
เอ้ย
ให้ให้ยืมหน่อยได้ไหม
ไม่ให้ยืม
ไม่ให้ยืมเหรอ
ไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมรอบนี้จัดหนักไม่ให้ยืม
เอ
ไม่ให้ยืมเล
้
ย
ย
รอบนี้จัดหนัก
เอาเองนะตกเองนะ
ครับผม
ตกเองหรือยืมเข้ามา
ไม่ยืมผมตกเองดูนะเนี่ยตัวเดียวกินสองเบ็ดอ่ะตัวเดียวกินสองเบ็ดอ่ะ ตัวเดียวกินสองเบ็ดอ่ะ
อ่ะ ให้สนุกครับป๋าให้ขอให้สนุกอ่าปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
ไม่ยืมปีใหม่ปีใหม่ตัวเดียวกินสองเบ็ดอ่ะ
อืม ปีใหม่ปีใหม่
ไอ้นี่ตะกะ
เฮ้
ฮะ ของไหน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเป็นของผมมันก็ต้องเป็นของผม
ใช่
ช่วยป๋าก่อน
เออ
เนี่ยเบ็ดตัวเล็กอ่ะ
โอ้โห
มัน
มันดีมากเลยขอบคุณหลายไปดูดิไปดูดิ
อือหือ ฮะ
ของไหนของไหน
ฮะเฮ้ยมันจะเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราป๋า
ใช่
ปลาเก๋า
เอาอีกแล้ว
ดมสายได้ปะ ดมสายดูดมสายดูปลาเก๋าไหม
โอ้โห หอมฉุย ทอดนะ อันนี้มันทอดมาจากข้างล่างเลย
อะไร
ใช่
เออ เออโอ้สนุกจัง
โอ้
ปวดกรามหมดแล้วหัวเราะเนี่ย
เจอเจอปลาเก๋า
เก๋าจ้าปลาเก๋า
เออ
ข้างหน้านู่นข้างหน้าก็ได้ลุ้นนู่นน่ะ
ไปรอลิโกสักขวดก่อนดีกว่า
ปลาเก๋าปลาปลาเก๋า
เอาเลยนะ
คิดว่านะปลาเก๋าดมเมื่อกี้คิดว่าเป็นปลาอะไรเอา
ปลาเก๋า
นะ ผมไม่ให้ยืมนะ
โอ้ขอยืมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลาใครปลามัน
โอ้ย โอ้โห
นี่
โอ้จับใจเลยตัวนี้
นี่
แหมของผมก็จับใจเหมือนกันนะ
นี่สิ นี่
มาดีแล้วสอง
ว้าว
โอ้โห
เดี๋ยวอึ๊บ อย่างนี้สิ โอเค
ลงได้เงินนี้
กดได้ไหมได้นะ
ได้ได้ได้
อืม
อ่าสบายมาก
โซโซโซ
โอ้ยเดี๋ยวผมกดให้ดูด้วย
ผ้าไหมป๋า
อืมถ้ามันมี ปึ้งได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วตรงนี้สบายมาก อืม โอ้โห
มีมั้งป๋าปลาเหลืองมั้ง
นะ ไอ้เหลือง
หืม
กินมันไม่ใช่ไง
กินมันไม่ใช่เหรอ
เหลือใช่
ใช่ปลาแดงเหรอ
ใช่ กินมันไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ ปลาเหลืองปลาเหลือง
ไอ้เหลืองเนี่ยนะ
เออ เนี่ยซอเขาชอบเนี่ยซอปลาเหลืองไง เราทำเค็มอร่อยเขาบอก
ไอ้เหลือง
ไม่รู้น่าจะใช่มั้ง ปลาเก๋า เก๋าป่ะน้องแอม ได้ป่ะ นี่เก๋ามั้ง เก๋าป่ะ
เอาไหม
เก๋าไหม
ไม่เก่าเว้ย
เก๋า
นี่
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
ของผมนะไม่ยืมนะ
มายืมนะเอาที ไอ้เหี้ย ไหนเหยื่อหมดแล้วนะเก็บตังค์เหยื่อหมด
ของใครของมันนะป๋านะ ไม่ให้ยืมนะ
โอ้โหเนี่ยนะต้มยำเนาะ เนื้อมัน
น้ำเดินเดินนิดหน่อยแวบเลย
ไม่ได้ หมดหมดเหยื่อหมดเหยื่อ เอาเหยื่อ
หลุดแล้วเนี่ย
ติดเรื่องกันหรือเปล่า
ไม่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 มันวืดเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
ป๋าหลุดอยู่วะ
ดู เนี่ย
ผมหลุดไปแล้ว น้ำเดินเดินมันจะกินดีกว่านี้ น้ำหยุดอยู่ ปลาอะไรเอ่ย เก๋าเปล่า เก๋าปลาเหลือง
เก๋า โอ้โหไงก็เก๋า
ใช่เปล่า
จริงไม่หก
เก๋าเปล่า
เก๋า
เออเก๋าอะ เก๋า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 
ไม่ให้ยืมด้วยไม่ให้ยืมด้วยไม่ให้ยืมด้วยสองเลยอ่ะไม่ให้ยืมนะสามไปด้วย
ลากมาโอ้ สาม สามมันกินไอ้ไอ้ไล่กินตัวเล็กมาด้วยนะ
อืมออื
ไหน อื
ไม่ให้ยืมด้วยเอา
ม ยืมไม่ได้เหรอ
ไม่ยืมไม่ยืมไม่ยืม
ฮะ ปลาใครปลามันเนาะ
เอ๊ะปลาไงปลามันเจอสามเลย
โอ้ย
อืมหนึ่งโดด
มามา
อืมอืม
มาเดี๋ยวผมปลดให้เดี๋ยวผมปลดให้
อืม อืม สามเลยบอกแล้วกึบกึบ
โอ้ยกินสองขอนู่น
อืม
ไม่ให้ยืมด้วย
ไม่ยืมไม่ยืม
ปลาใครปลามัน
ปลาไงปลามันแต่ตัวนี้ปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลย
ปั๊บไป
ตัวเล็กไม่เอา เอาปลาเก๋า
มาวิ่งกระจาย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อย่าเด่นไอ้หนู บอกแล้วจะเล่นเก๋าเล่นทีละสอง
อืมอืม
หนึ่งไม่ชอบ หนึ่งไม่ชอบชอบสอง
ปลาเก๋ามาป๋า ไม่ยืมนะ
ไม่ยืมไม่ยืม
<laughs> โอ้ยปวดแขนได้น้ำสามสิบสาม ทั้งวันนะเนี่ย เก๋าป๋าเก๋า เก๋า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 
โอ้เก๋าจริงด้วย
เอ้ย
อ่า มาแล้วมาแล้วตุ๊กแก
เก๋าตุ๊กแก ได้อยู่นะ กินเงียบข้างหลังกินเงียบ
วันนี้เราไม่เคยกินอะไรมา
บอกอุ้ยอุ้ยอยู่คนเดียวนั่นแหละ อืม
ไม่มีไม่มีปัญหา
พันทำไมนู่น
แหมเอียงเอียงมาเลย เอียงมาเลย
มาฟาดอะไรผม
โอ้โหเอียงมาเลยสองโลครึ่งเอาไอ้ไอ้นั่นไอ้ปลานักวิ่งแม่งยุหล่นไปแล้ว
ฮะ มันกระโดดมาแล้วเอาเอาย้อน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 
โอ้
หลุมปลาเก๋า
ไอ้ปลานักวิ่งไปแล้วหนุนตกไปแล้วเนี่ย
เออ ป่างัดใหญ่เลยอ่ะอุ้ย ซอได้ปลาเก๋ามาเหรอ
เก๋าอ่ะ
นะ
อันเนี้ย
ปลาเก๋าปลาเก๋า
เก๋าอันเก๋า
น่าจะเก๋าแล้วมั้ง
อันนี้ก็เก๋า
เก๋าเก๋าเก๋า
ยังไม่เห็นเลย
ใหญ่ไหมป๋า คิดว่า
ปลาทู
เก๋าเก๋าไม่ใช่เอ้ยมันมันติดของใครมา
โอ้โห
ติดของกระซอเหรอ
ไม่ติด
นี่ไงติดของกระซอนี่ไงสายมันหย่อนเนี่ย
เฮ้ย
กอมาก่อนครับนี่ไงของกระซอนี่ไง
โอ้
อืมเฮ้ยโดนไว้โดนไว้
โดนไหม
โดน
โดน
ฝรั่งใหญ่เนาะ
ระวังระวังระวังเอากดปลาก่อนลูก
ป๋าลงป๋า <laughs> เออน้ำมันลึกอ่ะ สี่สิบสี่เอง
กดปลาก่อนเดี๋ยวมันจะรู้
แม้เราอุตส่าห์ไว้นั่นมาแล้ว
มาละ เอ
โอ้เห็นไหมเนี่ย
อเฮ้ยโดนแล้วผมก็โดนแล้วเนี่ย
โดนไหมโดนเอาเลย
โดนโดนโดน
โดนเอาเลย
เออเดี๋ยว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 ถ่ายปลากัน
อ่าได้ได้ได้ไซส์เหรอ
อ่ะ
มันยะมันลึกอะดิ น่าจะเก๋าไม่เก๋าก็จิ๊กโก๋อะไรวะตัวนี้อ่ะมันใหญ่จริงๆไม่เก๋าก็จิ๊กโก๋อะไรวะ อื
โอ้ยผมก็กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอพวก
ม บอกพวกก่อนนะ
เออรอพวกเอาปลาขึ้นมาก่อน
มันลึกน้ำมันลึก น้ำมันลึกอ่า
ดูดิจะเป็นปลาอะไรครับมาลุ้นกับปลาเขาหน่อย
โอ้ โอ้ยมันหนักจริงๆมันหนักจริงๆมันหนักมึง
เออ <laughs> ลองไม่ดีมีขาหักแหละ
เออ โอ้โห
<laughs> ไม่มีโยกเอาหวดอย่างเดียว
โอ้ยโยกเลยไหมเนี่ยโยกด้วยเนี่ย
โอ้ยสงสารลอก
โอ้ยเห็นไหม
อืม โอ้ยของผมหลุดไปแล้วมั้งน่ะ
โยกด้วย หลุดเหรอ
เออ
อืมมันยาว
นู่นข้างหน้าโดนนี่ข้างหน้านู่นข้างหน้าก็โดนนู่นน่ะ
โอ้โดนเนี่ย
มันยังไงฝาขึ้นหรือไม่ขึ้น
โดนด้วย ขึ้นแต่มันไม่มาดิเนี่ย
ก็นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันหนักก็ป๋าต้องกดตัวนี้เออ้โยกเออ
โอ นู่นมาแล้วเห็นไหมนั่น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 
นี่โอ้ยปลาเก๋าอะ
ปลาเก๋าปลาจิ๊กโอ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยพ่อคุณ
โอ้ ยปลาโม่งอีกโอ้ ย โอ้ยตัวใหญ่
ว้าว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 ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ยเอาเอา
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ยก็ไอ้ปลาทูด้วยปลาทูด้วยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้ทูด้วยนะมาสองวันนี้มาสองวันนี้มาสองนะครับหนูมาสอง
นู่นนู่นอะไรข้างหน้า
เอา
นู่นน้องเอ็มโดนอีกนู่น
เอาโดนอยู่นู่น
เอาโดนนี่นู่นโอ้ยเดี๋ยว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 
เอาเอาปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อนเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นต่อ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตัวนี้ใหญ่วะป๋าวะ
เดี๋ยวมันจะ โอ้โหหนักจริงๆ
น้ำมันลึกอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
โอ้ตัวใหญ่ปล่อยไหม
โอ้ยโอ้ยปล่อยไปเลยไป
ปล่อยไหม ปล่อยไหม
เห็นใจผมเดินนานผมได้ทีโอ้
นู่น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 
ไหนไหนไหน
นู่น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 
โอ้
เดี๋ยวไปดูน้อง
นานผมได้ที
เออดูดิ
เอ้ย
น้ำสี่สิบห้าแล้วลงน้ำสี่ห้าแล้วน้องเอ็มปลาเก๋าป่ะ เก๋าป่ะ
เก๋า
เก๋าไหม ถ้าเก๋าก็ใหญ่แหละ
อุ้ยเก๋าอยู่เก๋าอยู่
เก๋าไหม น่าจะเป็นเก๋าว่าไม่ดิ้นอ่ะ มั่นใจไหมคนอัดอ่ะเก๋าไม่เก๋า หลักดีๆหลักดีๆหลักดีๆ
เฮ้ยแม่งมานี่แล้วแม่งสู้น้ำว่ะ
โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ มาแล้วซอปลาเก๋าเอ้ยสวยใหญ่โอ้ยเดี๋ยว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 ป๋าสวิงมาป๋า
อยู่ไหน
ป๋าป๋าป๋า เอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตก ตกเอาเข้าเรือหน่อย
แจ๋วแจ๋วเอา
โอ้ไอ้โซ่ใหญ่
ยกหน่อยไอโซ่ใหญ่
ลุงยกหน่อยยกหน่อยขี้ปากขี้ปาก
เยี่ยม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาทางนี้มาทางนี้หันมาอีกหนึ่งสองโอเค
โลนึงอะ
โอ้ยนี่มาแล้วครับปลาไซโล เฮ้ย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 ปลา
โลกว่า
ไอ้โอ้ย โอ้ยน้องเอ็มระวัง โอ้โห แน่นอนจริงๆป๋าบอกกูแช่ดีกว่าเดี๋ยวตกน้ำ
แชมป์เล่นเดียสองนะซื้อไปเนี้ย
ไม่รู้นะ ฮะ
ไอเนี้ยนะ
ไม่รู้นะ สูสีเปล่าไม่รู้
โอ้ โอ้โห
หนักอยู่นะ
หนักได้นะ
น้ำลึก
น้ำมันลึก
สี่สิบสี่สี่สิบห้าปาด ปวดแขนแล้วเนี่ย
อืม
นี่น้องเอ็มตัวใหญ่เว้ย อุ้ยมาแล้วอุ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
แหม่ ตัวโอ้โหใหญ่เหลือเกินใหญ่เหลือเกินใหญ่เหลือเกิน
เออแพ้น้องเอ็ม
ใหญ่มากเลย
เอ้ยแพ้น้องเอ็ม
ใหญ่มากเลย
ดูตารางสิ โอ้ย
มาถูก
เดี๋ยวทางนู้นก็ใหญ่
มาถูกทางนะ
ป๋าไหวไหม
ไหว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 
มา
มาไหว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 
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ
ใช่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  โอ้โหมาถูกทางนะทางนี้
สวิงอยู่ไหนวะ
โอ้โหมาถูกทางจริงๆ
โอ้ยตากล้องก็อยากตกอ่ะป๋าก็บอกให้ตกให้ถ่ายเขาหน่อยตายแล้ว
โอ้ยมาถูกทางมาถูกทาง
เร็วๆป๋าผมอยากตก
เดี๋ยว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 มันมาถูกทาง
อยากอ่านกับเขามั่งอ่ะโอ้ย
อัดไม่ได้เนี่ย
ปลาเก๋าหรือโซวะน่ะ
เนี่ยมันใหญ่จริงๆอ่ะ
นุ่นโอ้ยนุ่นปลาเก๋าข้างหน้าปลาเก๋านุ่น
เก๋าเก๋าเก๋าผมผมเก๋ากว่า
อันนี้อะไร
ผมเก๋ากว่า เอ้ยเอ้ย
ป๋าหมวกจะหลุดแล้วใส่หมวกหน่อย
ไม่ไม่ใช่กันแดดกันแดด
กันแดดนะ
ครับผมกันแดด
เฮ้ยนู่นป๋าลุงเอาอีกแล้วนู่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยกดแล้วป๋าลุงกดแล้วนู่นน่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
โอ้ย
ไอ้โซไอ้เป้า
เอ้ย
อุ้ยปาดเถอะ
เอ้ยโอ้ ยจ่าป่าโดมาสองมาสองมาสองผมมาสองอีกแล้วงานนี้ผมมาสองจังหนับ้เลย
ไอ
โอ้โห
โอ้ปาดตัว
ปลาโต๊ะปลาโต๊ะนี่เขาเรียกปลาอะไรนะ
เอานะ ฮะเอลิซีครับ
โอ้ดีกว่าไอ้เต๋าตอนนู้นนะ
ครับอืม
เอ้ยมันหนักมากเลย เอาเอวเอว
มองปลาด้วยเดี๋ยวตะกัวกระเด็น ไม่มองตะกัวเดี๋ยวตะกัวกระเด็น
โน่นแล้ว
นุ่นมาแล้วนุ่นมาแล้วน่ะ ปลาเก๋า เก๋าไอ้โซเออเก๋าตัวไอ้โซตัว
เออเอาสองเลยแหมบอกแล้วบอกว่านี่มันติดไว้ตัวแล้วไอ้เก๋าอ่ะเข้ารอบแรกอ่ะ
เออ เอ้ย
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 เอ้ย เอ้ยรอบแรกมันติดแล้วตัวหนึ่งไอ้เก๋าอ่ะ
เออ
ครับ
ไม่ยอม
แล้วผมก็ปล่อยทิ้งไว้
กดแล้วก็ไม่ยอมเอาขึ้น
แมวขึ้นเพราะรู้เลยตัวมันน้อย
เออ
มันดึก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 เลย
โอ้
ดึกดึก
หนุกหนานหนุกหนาน
โอ้โห
ใส่เยอะเอา
โลกว่าตัวนี้
อืม
สองโลครึ่งกว่าเออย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 
โอ้โห สนุกไหมป๋า
หนุก สามตัวดิ
เออ
โอ้ยตายตาย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากสามตัวเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ปลาเก๋า
อะไรเนี่ย โอ้ยตายตายตาย
ยังยังจะรีบตายไปไหนแล้วยัง
ผมลองนะ
นี่ของผมใหญ่กว่า
ให้เขาลอง
ผมก็ไม่ยอม
นี่ผมยังสุดท้ายยังใหญ่กว่าอีก
มาดูผลงานกันครับ นี่ แยกปลาเก๋า โซ่ใหญ่ โอ้ ได้ ดูผลงานกันครับ เก๋า ปลาเก๋าล้วนๆ หมดขึ้นนะ
พรุ่งนี้มีช้อยให้เลือก
ฝากไว้ที่บ้าน
ได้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 เดี๋ยวเอา
เบ็ด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเบ็ดมาเปลี่ยน
การไม่เอาแม่มาเอากุญแจ
ก็เก็บไว้นู่นหมดเลย
เห็นไหม มีช้อยให้เลือกนะพรุ่งนี้
น้ำพวกอะไรเอาไว้ที่ที่เรือ
ขนขนไว้นั่นนะ
พวกโค้กพวกอะไรมาเติม
สามกล่อง
เราไม่ต้องขนไป
กาแฟอยู่ในน้ำหมด
สนุกใหญ่เลย
เอากลับบ้านเลยเอากาแฟกลับบ้าน กาแฟ
ไม่ใช่ผมเก่งนะไอ้สามคนนี้เนี่ยไอ้สามคนนี้มันเก่งเนี่ย ไต่ด้วยแต่ไต่สู้ผมไม่ได้
ผมผมผม
ใหญ่กว่า
ผมผมใหญ่กว่า
อันนี้อันนี้เรียกปลาทูโม่งใช่ไหม
ไอ้ไม่ใช่ครับไอ้ไอ้ทูโม่งมันมีไอ้ตัวที่ผมเกี่ยวนั่นไงที่ป่าเขาได้นั่นไง
เอม
นี่พี่เอ็มนี่พี่เอ็มตัวโม่งเลย
นี่ใหญ่
โลกว่า อาปากแหลม
อันนี้ของไต
ไอ้ของผม
ไต
นั่นของลุง
อันนี้ของลุงปุ้ย
เนี่ย อ้าวอ้าวเลือกนี่เขาได้ตัวใหญ่จังแต่ผมได้ตัวแค่นี้ปลาเก๋าอ่ะ
คอยดูในคลิปครับคอยดูในคลิป
เนี่ยปลาเก๋าผมอ่ะ ดูดิของคนอื่นเขาตัวอย่างนี้เลยดูดิ
แล้ว แล้วของป๋าตกลงปลาเก๋าตัวไหนใหญ่สุด
ตัวนี้
ตัวนั้นเหรอ เราเราปล่อยแล้วเนาะปล่อยไปมันก็ตายนะ
เออปล่อยไปหมดแล้ว ปล่อยหมดแล้ว
อ่ะปลาลูกปลาเอาปลาใส่ลัง
อืม
ป๋าป๋าเดี๋ยวเอาลังขึ้นบนนะครับมันจะยกไม่ไหว
อืม
การปะ อืม
งานนี้งานหนัก
ใช่เดี๋ยวให้ลูกชายยก
เอออันนั้นมาใส่ก่อน
ปลาตัวเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ทอดทอดกรอบ
เหรอ
ยำ
แค่น้ำปลา
ๆไม่ทอดกรอบๆให้แมว
อ๋อ ตายแมวแม่งกินไม่อยู่กูอีก
อันนี้เอาอันนี้
แม่งหลุดไปหลายตัวหน่อย
แล้วแล้วไหนปลาซิมิอ่ะ
ของน้องเอ็มมันที่ว่ามันขาดนะชุดหลังก็เนาะโอ้ยเยอะเออ
ใช่ก็น่าน่าจะตัวนี้แหละ
ตัวตัวไหนใช้เอาปลาซิมิกินได้
เยอะ ฮะโอ้ได้หมดครับ
ได้หมดได้หมดได้หมด
ตัวนี้ก็ได้
เหรอ
นี่ยิ่งอันนี้อันนี้ยิ่งอร่อยเลยเนี่ย
เหรอ
เขาแล่แล้วไม่
เนี่ยอันนี้ก็อร่อยเนี่ย
โอ้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อปลาซิมิมาเลยชึบชึบแม่งแต่เลยเอา
ต้องให้โดนน้ำนะ
จิ้มปลาแดง
สดๆเลย โอ้กินปลาแดงนั่นแหละ
ปลาแดงเขาก็ทำกัน
ปลาแดงอร่อยนะ
อ่าเคยกินอยู่ เคยเป็นไออันนี้
โอ้ยเนาะ
เนี่ยของผมเอง
มันน่าจะแบบตัวไซโลเนาะ
นี่กูตละฉันได้
อืมน่าจะตัวไซโลเนาะ
เขา ตละจิ๋วโอ้โหเสียดายที่หมายเนื้อ
อืม
กุศลาเหรอเนี่ย
เข้าใจแล้ว
อร่อยสุดๆเลย
แล้วไปอยู่ตรงน้ำลึกด้วย
โลละพันสอง
เนี่ยนะ
เนี่ย
ตัวเนี้ย
เนี่ยแหละ
กิโลละแปดร้อย
กุศลาเหรอ
โลละพัน
ตลาด
โอ
สองครับ
ส้ม
ค่าค่าเรือ
้
อันนี้ยกโล อันนี้ยกโล
มีตัวเดียว
ยกโลยกโลพอแล้ว
แต่ถ้าไปทางนู้นยังพอได้อยู่เนาะ
โอ้
อืม